กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เนาะบ่าวต้ากับพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเนาะมาหาแม่ตู้เนิร์ดเนาะแม่ตู้เนิร์ดหรือว่าเนาะแม่ตู้100ปีแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวต้าก็เอิ้นเพิ่นแม่ตู้100ปีเนาะเพราะว่าแม่ตู้เพิ่นก็มีอายุยืนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมาคอยเพิ่นคือที่เว้ากับแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นมื้อนั้นแหละเนาะว่า มีโอกาสมีเวลาก็สิมาเยี่ยมมาคอย อีกเทื่อนึงว่าก็มื้อนี้ก็พอดีว่าเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ซื้อคู่ปูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวต้าเนาะจำนวน500บาทพ่อแม่พี่น้อง เพื่อให้มาซื้อโจ๊กซื้อนมเนาะซื้อแบบ แนวอยู่แนวกินแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็จังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายเนาะขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตเด้อเนาะขอให้เฮ็ดหน้าที่การงานอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขึ้นไปเนาะให้ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง ไวๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอให้เพิ่นอายุยืนยาวคือกันกับแม่ตู้เพิ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องจังใดก็เข้าไปหาแม่ตู้กันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็แดดแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็โอเคแหละเนาะไปก็สิไปสบายดีบ่าวจิตเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มานำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีบ่าวจิต
เข้าไป หาแม่ตู้เพิ่น โอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดี
โดย
โอ้แดดบ่ตายแดดฮ้อนเนาะมื้อนี้ก็ได้
<laughs> แดดเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็คือว่าแหละพี่น้องบ่จิตก็มีผู้ใหญ่เนาะ
โอ
มีผู้ใหญ่ทางบ่จิต้แน่แล้วก็เพิ่นก็ฝากเงินมาให้บ่จิตน่ะ มาซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะให้กับอันน่ะ
โดย
แม่
เมตู้เนิร์ด
ตู้เน้อเนาะโอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้เนาะพ่อพี่น้องบ่จิตก็บ่จื้อเนาะ
โดย เมตู้เนิร์ด
ก็เพิ่นก็บ่ได้ก็เพิ่นก็อายุมั่นขวัญยืนเนาะพี่น้องเนาะบ่จิตก็
แม่นแม่นแม่นโอ้
สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมารับพรนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดยปีใหม่เนาะ
แม่นแม่น
โดยปีใหม่ลาวแม่พี่น้องก็โอเคแหละซะเนาะบ่จิตเนาะ
โดย
นี่เบิ่งบ่จิตเพิ่นได้ไปชังพ่อแม่พี่น้องอันนี้
ได้
ป๊าดโต ได้แบบเป็นไข่แน่เนาะข้าวสารแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็น
แม่นปานนี้พ่อได้มาตายน่ะ
ขนมนมเนยเนาะฮะ
ปานนี้บ่จิกก็ซื้อ
ปลานิลพร้อมบ่ดิป๊าดโตเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็บ่าวต้าก็ได้บ่หลายดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้โจ๊กเนาะได้ปลานิลเผาเนาะปลานิลปิ้งห่อหนึงพ่อแม่พี่น้องมาให้แม่ตู้เพิ่น นี่ก็ของคู่ใจเพิ่นนี่คือสิมักแห้งอยู่ตัวนี้เนาะเบิ่งนี่เอ้ยว่าบ่าวต้าก็จัดมาให้ซะ เพิ่นก็กินหมากกินผู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็โอเคแล้วซะเนาะเบิ่งอยู่เข้าไปให้แม่ตู้เพิ่นนมแพ็คหนึงเนาะแล้วก็
มี
เสื้อหมากกะแลงพ่อแม่พี่น้องคนเฒ่าเพิ่นก็คือสิมักอยู่ดอกเนาะแล้วก็ เป็นหมากเป็นผู้เป็นที่เสียดเนาะเป็น โอ้ยเครื่องเคี่ยวของคนเฒ่าเพิ่นแหละเนาะเป็นแล้วก็กระเตาะเนาะพ่อแม่พี่น้องกระเตาะหอยซอกแล้วก็ มี มีข้าวเจ้าเนาะข้าวเจ้าหอมมะลิถุงน้อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะ นี่กะปลานิล โอเคแล้วเนาะเข้าไปหา ตู้เพิ่น
ที่หลักเขามาจังที่
สบายดี สบายดีไหมตู้
วิ่ง
สบายดีเนาะโดย ดูนี่ก่อนเดี๋ยว ลูกมาอีก อันนี้ปลาเด้อปลานิลเผา อยากแซ่บบ่นี่ เคยกินอยู่บ่นี่ เคยกินโอ้ย แซ่บเลยนี่เนาะ โดย <laughs> สบายดีกล้องอีกเทื่อนึงสบายดีโดย สบายดีเนาะเบิ่งขออนุญาต ไม่ให้
ปิ้งใจโทรศัพท์รถไม่
โอ้ นี่ให้แม่ใหญ่เพิ่นเนี่ยเนาะเพราะว่ายันแบบ เสียงแม่ใหญ่เพิ่นคอยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยบ่ชื่อ บ่ได้ยิน
เด้ งามงามงามโอ้ได้แล้ว
ปิ้งหน้าเลย
ป้า ได้เสื้อมากระแลงคักกะลีนี่
โอ้ยขาดนี่ชื่อขาด
โด ย
<laughs>
เนาะนี่ก็ เบิ่งจกนมให้แม่ตู้เพิ่นก่อน นี่ซื้อกระโต๊ะขมากมาต้น จังได้มักบ่
อืม
ฮะ
มักบ่เขา
อืม
ตาโตะขมาให้พระเจ้า
เออมักแล้ว
มักบ่มักบ่นี่
อวยพรให้อยู่ดีไม่แห้ง
เบิ่งอยู่ว่ามีอย่างแน่นี่มีอย่างแน่นี่
แล้ว มักแล้ว
โอ้ มักแล้วเพิ่นว่าแม่งตอนนี้ก็ยังยำหมากอยู่บ่นี่
ยำมาแล้วบ่ได้ขาด
ยังยำหมากอยู่
เราก็ทุกข์
อืม
แม่เพิ่นนี่ก็ยำหมากแม่ยายเฮานี่ก็ยำหมากพ่อแม่พี่น้องโอ้ยแข่งกันยำบาดนี้เนาะ <laughs> แข่งกันยำหมากแล้วบาดนี้
<laughs>
เด้อจังได๋กินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้ฮะ
หมอนกันแนวมา
โอ้ยปะแห้ง นี่
กินข้าวแล้วบ่
เฮิดหลังนี่เอามาให้แม่นเลย
กินแล้ว
อ๋อกินกับหยังกินกับหยัง
ปะแห้งป่นปะแห้งได้ละ
โอ้กินกับปลาแห้ง
โดยเท่านี่แหละเอามาให้เสา
โอ้กินกับปลาแห้งเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังได๋แซ่บบ่ตู้กินกับปลาแห้งนะ
เออแซ่บอยู่
แซ่บอยู่
โดยกว่าจะอื้อกว่าโดยว่าแห้ง
<laughs> อ้าวก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเพิ่นเฒ่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
<laughs> แข้วบ่มีจังได๋คือยำหมากได้นี่ฮะ
นั่นแหละแล้วผลทุบ
โอ้เมาซื่อ
อบ
อมเอาโอ้ยเนาะระวังแกนไม้ลงท้องเด้อ
พักมันมุ่นๆแล้วแขว
<laughs> ตำให้มันมุนๆก่อนเนาะ
จับเมา
โดย โอ้ มื้อนี้กินข้าวกับปลาแห้งเพิ่นว่ามัน เคยกินอยู่บ่อันนี้นี่จกนี่เคยกินอยู่บ่นี่
เคยอยู่
นี่เบิ่งเนาะบ่าวต้าก็ จกเนาะจกไก่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไก่กับไข่เนาะ คนเฒ่าเพิ่นคือสิอัน
ให้พระเจ้าอวยพรให้อยู่ดีไม่แห้ง
กินสบายดอก โดย อวยชัยอวยพรให้
อวยพรอวยพร
ลูกให้หลาน
เจ้าโอ้ย
ให้เพิ่นแด่
แน่เนาะ
พ่อเขาดีๆไม่แห้ง
โดย
เพราะมันเขายืนครับ
กว้างกว้าง
เขาดีๆไม่แห้ง
โดย
เขาเป็นเจ้าเป็นนายเป็น มีหัวตกหัวเตย
สาธุเนาะ
อืม
ชุบตูหนูหืน
อืม
โดย
มันมีชื่อมีเสียง
โดยโดย นี่ก็เป็นเงินของ
แม่เจ้าจำ
ครูปูแหละเนาะเพิ่นก็อยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละ
พระเจ้าอวยพร
เพิ่นก็ฝากมาให้นะเพิ่นสงสารเพิ่นเห็นนะโอ้ยเพิ่นว่าแม่ตู้เนาะกินข้าวกับ
อืม
แมงจุจี้เนาะมื้อน่ะโอ้ยเพิ่นว่าเป็น
นั่นที่
อืม
ตาสงสารแท้เนาะเพิ่นว่า <laughs> แม่บ่ได้ไปรับจ้างไผหญ้าบ่มื้อนี้
ไผแม่ไผหรือแม่เมื่อมันเป็นวินวานนี่ก็เมิดมือตัวเองนะแม่
โอ้แม่ได้
แม่นะ
เอ
เป็นวิน
อเป็นวินเนาะ
แม่
โดยโดย
เศร้าเศร้าก้อนว่ะ
ย่างไปไปวิ่ง
เป็นวินเพิ่นว่าตากแดดหลายบ่
แม่น่ะจะตะนั่งหลายมัน
นั่งไผ หญ้าน่ะนั่งอยู่ห่มอยู่บ่
แม่ก็วิ่งคือกันนั่นแหละ
ทมอะไรมันหามแม่กันละพญะหลายนะกระปุในสุขภาพอืม
อาย กันอ้อยแห้งนี่ก็วิ่ง
โอ
อยู่พี่
อืม้
อยู่โหพี่
เนาะ
อืม
โดยโดย พะยาธิพะเยาแน่เนาะ
ก็แม่นนั่นแหละพญะนั่นแหละ
เฮาก็แบบเฒ่าแก่แล้วนะ
แม่นนั่นแล้ว
เออมื้อนี้ได้จักไผแล้วมื้อนี้
โอ้ยจะยาหาการหนึ่ง
ได้หญ้าหาก้าน
เท่าเลย
หาการแต่ก็แบะไปส่งเพิ่นแล้ว
เป็นไปเมื่อ
โอ้โดย ไผหลายสุดนี่มื้อหนึ่งได้จักไผ
โอ้ย 10 การปานนั้นแหละ
10 โอ้ได้10ไผ
ก็บ่ได้เห็นหุ่งนะก็ฮอด10 การแล้วก็คอยไปแล้วก็เป็น้เน่าแล้วบัดนี้นะ
โอ โดยโดย
คอยเอาเนาะนะ
โอ้แล้วก็บ่ค่อยอยากเห็นหุ่งเนาะ
ก็แม่นแหละแม่ก็บ่ได้สู้อยู่ดีได้แล้วจะว่าคนพญากับพญาเหลงกันนะก็ลูกเอ้ยความทุกข์นะ
โดย โดย โดยเจ้าน่ะเท่าใดก็60 ปีบ่เจ้าว่า
พญาหลายโพด
60
โอ้60ปีส่วนแม่ตู้เพิ่นนี่100เนาะ โอ้แม่ตู้100ปี
ช่วยยายจะชินมากินนี่นะ
โดย กินยาอินเตอร์ซินบ่
เออกินยาประจำกระเพาะ
โดยโดย โอ้เป็นกระเพาะเนาะ
อืม
เออ
อืม
หลายแล้วหลายแนวเป็นแม่นะ
โดยโดย จ้า
นิ้วทองบีกับปานนั้น
โอ้นิ้วทงบีพร้อม
ก็เพราะไอ้เขตกับปานนี้
เป็ดระวัง
เออ
พ้นนะก็พ้นเป็ดแล้วก็ว่าสิบ่คล้องหั้นแหล้ว
โดย
แน่บ่มีเงินมีคำเนาะปีนโปะแล้วก็เชิ้ญนั่นของเฮาลูกอยู่นำพระเจ้าเนาะ
โอ โดย
เชิญเฒ่าเชิญแก่เพิ่นมาอธิษฐานอ่อนวอนนั่นเด้
โอ้โดยโดย
มันลาดนั่นเด้ แล้วก็ยังได้ผ่านมาสาวพุ่งนี่แหละ
มาหลงอยู่ในนี้
โดย
อืม
กะ
ล้มลูกพัดไปหาอัน
โดย โอ้เพิ่นเคยล้มบ่นี่
ล้มแหละอันนี้น่ะไปหาตัดอ้อยบังตัดอ้อยแล้วป้าเพิ่นอยู่เฮือนยาย
ระวังเด้เนาะคนโอ้คนเฒ่าคนแก่ล้มนี่ถือว่า
นั่นน่ะ
อันตรายเด้
ตัดอยู่เฮือนผู้เดียวบัดนี้แม่ตัวนี้น่ะไปตัดอ้อยก็บ่ไปเพิ่นบ่มีเนาะไปตัดอ้อยแหละ
โดย
ไทบ้านนี่แหละเอาไปนำเอา
โดยโดย
เพิ่นเป็นวินเดี๋ยวเราเอาไปนำเอา
โอ
แล้วเข้ามาได้อ้อย30
้
มัดแล้วเข้ามาบัดนี้
เจ้า
เอิ้นหาหมู่ผัด
ก็ถือว่าแบบ
หมู่ไม่ได้ยิน
คือเพิ่นเว้าแหละเนาะคนเฒ่านี่ถ้าได้ล้มนี่อยากเป็นอัมพาตเด้
อืม ก็แม่นก็แม่นแหละ
อยากเป็นอัมพาตอยากเป็นแบบเว้าง่ายๆเนาะแบบเส้นเอ็นเฮานะกระดูกกระเดี่ยวนะ
ก็แม่นมันพ่อยแล้ว
มันก็ แม่มันพลอยมัน
มันพ่อยแล้ว
ขลุกขลักแล้วเนาะ
อืม
เออนี่เนาะบ่าวต้าก็ซื้อเสื้อมาต้อน แม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคนละโต
อืม
อันลองเบิ่งดูนี่พอดีบ่นี่ ซบเบิ่งดูนี่ เอาบักหลามาใช้ฉันนะ
ลูกชายน่ะมาลินน้ำยายนั่นแล้ว
โอ้เพิ่นมาลีนเอาบักหลาออกมาดิมึงด้วย
เอามาไหมลูก
อยู่ในเนาะ
โดยได้ลูกเด้อ
บ่ฮ้อนบ่
ก็ดีอยู่ดอก
เออพอดี
ยามคนก็ดีอยู่
เออ
เนาะให้แม่ตู้เพิ่นนุ่งเบิ่งก่อน
อืม อืม
กึบ
อืมก็ดีแล้วคนเฒ่าเรา
อืม
มันหลังก้อมนุ่งยาก
โอ้เนาะนุ่งเอาพอแบบ
เออ
ได้ใส่เสื้อใส่เพชรนี่แหละเนาะหั่นเด้
เออ
อืมแน่นะลูกเอ้ย
โอ้ยงามแล้วหั่น
นอนก็ยังนอนหงาย
งามแล้วงามแล้ว
นี่คือละ
นอนหงายบ่ได้แล้วลูกขออนุญาตนี่
นอนง่ายก็บ่ได้เนาะ
อ้าวที่ได้ยังมันออกนี่มันหลัง
โดยโดย
อันนี้
โอ้นี่เนาะโอ้ยสีเข้ากันเลยบาดนี่
ขำไว้
แม่นนะเจ้าอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้ง
<laughs> โดย
เจ้าไอ้พ่ออยู่ดีไม่แห
ให้ตลอดปลอดภัย้ไปมา
ง
โดยโดย
ผู้ใหญ่เพิ่นผู้พระเงินพระคำมากให้เพิ่นลำเพิ่นรวย
โดยเนาะ
มันให้ยืน
อวยพรให้เพิ่นลูกเอ้ย
เพราะมันให้ยืนนี่แหละจะแท้
โดย
อยู่ดีไม่แห้งเนาะ
โดยอยู่ดีมีแฮงแม่ตู้ก็อยู่ดีมีแฮงคือกันปีใหม่ลาวสงกรานต์นี่ก็สิฮอดได้มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ฮอดแล้วนี่
เออ
ก็ขอให้แม่ตู้เด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะมั่นยืนเป็นโฮมโพโฮมไชให้ลูกให้หลานเด้อบัดนี้เด้อฮ้อนบ่ตู้
อืม
ฮ้อนก็แก้ให้เพิ่นก่อนแล้วเนาะ
แกะมักสิแกะ
ใส่แล้วแล้วก็แก้ออกเนาะแก้ออกก่อนเพราะว่า
เอา
ลองเนาะพ่อแม่พี่น้องฮ้อนเด้เนาะ <laughs>
เอาคำ เอาคำพ่อให้ลูกหลาน
อวยพร
เนาะก็
ลูก
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
คนละโตแหละกับแม่เนาะ
แม่ได้อยู่ดี
เออ
โดยโดย
ไม่แห้งลูกเอ้ย
อืม
โดยโดย ก็เฮ็ดจังใดซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเว้าแหละเนาะก็
อืม
มาเยี่ยมมาคอยเบิ่งนี่แหละก็สงสารเพิ่นเพิ่นก็มีแต่คนเฒ่า
แม่นนะ
โอ้หลานบ่อยู่ในเฮือนนี่ฮะ
แล้วก็มันอยากเห็นไม่ได้ดี
หลานลูกลูกชายละมา
เพิ่นตอนนี้ลูกชายน่ะเพิ่นอยู่ไสซะ
ยะ โอ้ยบ่ได้อยู่เขาจ้างหันไปอันไปจ้างคุดคานให้น่ะเขาจ้าง75,000น่ะไปคุดคานเฮินให้เขาหันก็บ่ได้อ้ยู่
โอ โดยโดย
แม่หักก็ออกแต่ไผนะก็บ่มีอันกินอันอยู่หั่นแหละอยู่ไผบ่อยู่ไผบ่ได้แม่ก็เจ็บๆอ่อนๆแอดๆอยู่ได้เดี๋ยวนี้ก็
โดยโดย โดย โดยลงมานั่งนี่ล่ะลงมานั่งนี่
นั่งเลยลูกบ่โหอายเด้อลูกนั่งลง
<laughs>
นั่งลง
นี่ลงมานี่ลงมานี่ <laughs>
เอานั่งลงสั่นบ่เอามาก็นั่งลงลูกนั่งลง
จะนั่งอยู่ซะเนาะ
อืมไอ้ยัง
อาย
เพิ่นก็
ไงเนี่ย
คนเด้
บ่ออกมาเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ฮ้อนบ่
บ่ บ่กล้า
ลูกหล่าเพิ่นบ่เนี่ยหรือจังได
บ่แล้วลูกกก เพิ่นแหละลูกกกลูกชาย
สบายดีบ่าวลูกนี่สบายดีเป็นบ่นี่
สบายดีอยู่ลูกย่อมือลูกสบายดีน่ะ
ไว้สบายดีบ่าวไว้
โอ้ยบ่กล้า
ลี่
สบายดี
อาย
แล้วเนาะ
บ่ล่ะ
คนอาย
บ่ เพิ่นก็บ่กล้าเนาะเพิ่นก็โอ้บ่กล้า
บ่ ก็บ่ได้มักไปไส
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้บ่เคยไปใส่
อยู่เฮือน บ่
โดยจังใดก็
อืม
เฮียนสบายดีผู้ใหญ่เพิ่นเด้อกล้าเด้อ
อืม
โดยโดย ก็คือเว้าแหละเนาะก็
อืม
มาเยี่ยมมาคอยมื้อนี้ก็
อืม
ที่ว่าแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นก็โอ้ยนั่งเมาะๆแมะๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
ก็จั่งใด๋ซะลูกสาวนะปีใหม่สงกรานต์นะนี่เพิ่นก็ได้ฝากเงินฝากหยังมาอยู่บ่
บ่ได้ลูลาบ่ได้ผ้าได้นะกัญญาอัต้คัดอลิโลนั่นบ่ได้เอ็ดงาน
โอ โดย ก็พอดีว่ามีพี่น้อง
แม่นน่ะ
FC แหละเนาะถามกันมาลูกสาวไปหาเงินอยู่ไทยนะเป็นหยังคือบ่ฝากเงินมาให้แม่ซื้อข้าวนะ
แม่นแหละ แม่นนั่นแหละ ก็แม่นบ่ได้ผ้าเว้าความสัตย์ซื่อและทะมึงหมดบ้านเมืองเพิ่นก็ได้
โดย โดยเพิ่นเป็นจั่งใดอันนั้นน่ะ
เอ็ดงานนั่นเอ็ดงานได้แต่โพลูกเอ้ยแม่น่ะเอ็ดงานบ่ได้เอ็ดงานแบบ อบขนมมาเด้อบขนมแล้วมันโควิดเข้ามาแล้วพวกอันอยู่ในงานน่ะติดโควิดบัดนี้หั้นนะอยู่ในโรงงานน่ะแม่นแหละ
โดยโดย โอ้ติดโควิด โดย
แล้วบ่ได้เอ็ดมัน2-3เดือนแล้วบ่เพิ่นบ่ได้เอ็ดงานกินแต่น้ำโพบัดเช้าเช้าห้องอยู่บัดนี้นะ
โอ
เดือนหนึง 3,500บัดนี้เฮิ่นเช้าเข้าซื้อลูละ
้ โดย
แล้วก็ทุกข์ยากคือว่าหั่นแหละเนาะเฮาก็
จักพะโลปีละ
โดย
มัน
ไปเลยยังไม่ได้
เคยเขาก็บ่ได้อกได้ใจเฮาผู้มือดอกลูกเอ้ย
โดยโดย
ก็เฮาเว้าเรื่องเงินเรื่องคำก็
ก็แสดงว่าเพิ่นก็
แม่นแหละ
ลำบากเนาะทางนั้นก็แบบ
ลำบาก
ห้องเช่าเข้าซื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปหาเงินอยู่ไทยก็บ่แม่นว่าสิมีเงินโลดเนาะ
แม่นนั่นแหละ แม่นนั่นแหละ แม่นนั่นแหละแม่นลูกเอ้ย
บัดช่วงนี้บัดแฮ่งบ่ได้ค่อยเฮ็ดงานแม่เพิ่นว่านะผู้ที่ว่าได้อาศัยไผเพิ่งแน่ตอนนี้ได้ใช้เงินใช้คำนำตอนนี้น่ะ
บ่
มีจักคน
บ่
บ่มีบ่
บ่
เออ
บ่มีเว้าความสัตย์ซื่อแล้วลูกเอ้ยบ่ได้มี
โอ้เพิ่นไปทางใดเบิด
เอ้าผู้หนึ่งก็เอาแม่อยู่พู้นอยู่เวียงจันทน์บ่ก็อยู่ครอบอยู่โคเขาผู้หนึ่งก็อยู่ใต้ผู้ก็อยู่ครอบอยู่โคเขาไปไผไปมันนัดแบบว่าห่างกันกับพ่อแล้วก็ตก้ไปไผไปมันหั่นน่ะลูก
คือว่า โดยโอ้ โอ้แบบ โอ้จั่งใด โอ เพิ่นก็บ่มาให้ข่าวให้คราวเลยบ่
ให้อยู่ข่าวเขาก็ตกทุกข์ได้ยากคือกันลูกละ
โอ้โดยโดยเพิ่นก็เลยบ่ได้ส่ง
ไปเคยสู้ก็ แม่นั่นแหละลูก
เงินคำมาให้โอ
เขาก็ลูกเขาแม่เขา
แม่นั่นแหละเขาก็ตกทุกข์ได้ยากอันลูกผู้หนึ่งก็ไปเมืองไทยก็บ่เห็นเลยได้
้ โดยโดย
แม่น10 ปีแล้วบ่ได้ยินข่าวบ่ได้ยินข่าวเลยนะจักตายจักยังบ่ฮู้เลยหั่นนะ
โดย โอ้เจ้าเจ้า
ก็ในจังหวะนำก็บ่ซื้อแม่ว่าแม่โตแม่ต้มจักได้นำลูกนำเต้าก็ถามเบิ่งหั่นนะ
โดย โดยโดยก็
นำบ้านนำเมืองนี่
สรุปแล้วนี่แม่นี่มีลูกอยู่จักคนเกาะ
มีอยู่6 คน
โอ้ลูกหกคนโดย
มันยิงน่ะเท่าผู้เดียวนะฮะก็คือเว้าแล้วผู้เดียวก็
โทผู้เดียวเนาะก็คือเว้าเพิ่นว่าเออ
ก็มันบ่ได้เห็นเด้ซะ
โอ้ไปหาเงินหาคำก็คือจั่งซี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นนั่นแหละ แม่นนั่นแหละ
ลำพังโตเพิ่นเองก็ยังสิบ่รอดแล้วเนาะโอ
บ่รอดบ่รอดบ่รอด้
เท่าที่แม่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ
แม่นั่นบ่รอด
เล่ามา จั่งใดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้แม่เพิ่นสู้ๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง เออเพิ่นอยากกินน้ำเนาะจั่งใดคืออันบ่กล้าสบายดีบ่าวนี่ฮะ น้องสายไหมเพิ่นเว้าเป็นน้องสายไหมฮะ
เป็ดนั่นแหละลูก
เนาะแต่เพิ่นนี่บ่เป็นเว้า <laughs> จั่งใดแม่ตู้ดีใจบ่มื้อนี้ฮะ
ดีใจอยู่
ดีใจโอ
ดีใจแล้ว
้ย
ดีใจแล้วลูกเอามาให้ของพระของต้นกะ
โดยโดย
พระเจ้าอวยพรแล้ว
ดีใจเพิ่นว่า โดยก็มีอันคนมาเยี่ยมมาคอยดูอยู่บ่
สวย
ฮะ
มีคนมาลินนำอยู่บ่เย็นอยู่บ่
นั่นเหรอ
มีคนมาหลิ้นมาเยี่ยมอยู่บ่
ฮะ
มีคนมาเยี่ยมอยู่บ่ลิ้นน้ำอยู่บ่
ก็มาอยู่
เอ อก็มาอยู่เพิ่นว่า
เขาก็ดี
เพิ่นก็
มาดำไกลนี่แหละมาได้ในอยู่ในกินเขาก็มายื่นเป็นปูเป็นปลาปีงมาให้
บ่ โดย โอ้เพิ่นก็บ่
แม่นนั่นแหละ
เขาดูทั้งพ้นเขาก็เอามา
ค่อยได้ยินเนาะพ่อแม่พี่น้อง
พวกอยู่ทั้งนี้เขาก็ยื่นอยู่เรื่อยๆเธอเขาก็ยัดเข้าสตีฟได้มาพวกทั้งนี้ก็ได้เฮินทั้งนี้ได้
อืม โดยโดยโอ้
มีแต่ข้าเจ้าเขาเบิ่งได้
เนาะเพิ่น ก็บาปเนาะ
เขาได้เร็วกินเขาก็เอามา
แม่นนั่นแหละ เขาหูจักหรือละเขาหูจักแม่นี่ทุกข์กะหรี่ได้พวกนี่เขาเบิ่ง
ช่วย
โดย
เบิ่งเขาก็ได้ ลังเธอก็
โดยโดย
ซื้อมาซื้อผู้มาให้เขาก็ได้
โดย
เขาก็เบิ่งอยู่ได้บ้านเมืองก็บ่ได้ปะบ่ได้ทิมว่านนี่ก็
เขาก็มาส่ง
แม่ย่างเข้าไปในบ้าน หุงบ่จักหุงข้าวบ่จักแนวกินเขาห่อให้นั่น
โอ้เนาะ
เพิ่นก็ห่อให้ได้มีของต้นเป็น
โดยโดย
ผู้เป็นยาเพิ่นก็เอาให้
บ้า
ก็เฮาไปน่ะผ่านในบ้านเพิ่นให้บ่แม่นเพิ่นบ่ให้ได้
โธ่เนาะ ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเพิ่นเนาะดีพ่อแม่
แม่นนั่นแหละ
ทางเจ้าก็เข้ามาส่ง
พี่น้องเอ้ย โอ้ลางเทื่อก็เขามาส่งเพิ่นว่าป๊า
มาส่ง มาส่ง
โธ่เนาะ
ก็เพิ่นเบิ่งได้แม่นเพิ่นมาเบิ่ง
แม่พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงอยู่เนาะ
พระด้านนี่ก็ เพิ่นเอาให้อันนี้ก็ดี
ทางชาวบ้านบ่อันใส่ให้นี่ก็
บ่แม่เองใส่
โอ้ผ้ากระจาดนี่เพิ่นซื้อมาให้แต่แม่เป็นคนใส่เอง
แม่นผ้าเพิ่นถือมาขายแล้วก็ว่า เพิ่นมันโดโดเดโดเดเพิ่นแล้วก็เอาให้
โอ
แล้วก็เพิ่นเอาแผ่น15,000แผ่น15,000แล้วก็บ่แม่นว่าเงินแม่ได้เงินอัน
้
ทางเมืองทางกรุงเทพเพิ่นได้เอามาให้500นี่ค่ะพระดานนี่
โอ
อาจารย์อยู่โบสถ์นั่นเด้อาจารย์ถือศาสนาคริสต์นั่นเด้เพิ่นส่งมา
้ โดยโดย
500มาให้ซื้อพระดานนี่เพิ่นก็ช่วยอยู่แม่นนั่นแหละก็เพิ่นก็เห็น
ก็เพิ่นก็ช่วยเนาะ ช่วยเหลือทั้งแผ่นทั้งผ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ช่วย ก็แม่นนั่นแหละ
ก็ถือว่าเนาะบุญค้ำบุญชู
แม่นนั่นแหละ
ต่อไปบัดนี้ก็ได้มีแต่ว่าให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะก็โอเคแล้วจ้ะจั่งใดก็ อวยชัยอวยพรให้ ทางอันครูเพิ่นแหน่เนาะเพราะว่าครูเพิ่นก็อยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละเพิ่นก็ฝากเงินมาให้มื้อนี้ที่ว่าซื้อจกซื้อเสื้อผ้าซื้อ
ก็เพิ่นได้พระมาก็ให้เพิ่นพระเจ้าอวยพรเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งขอให้โซะมาหาได้ขอให้ร่ำให้รวยให้
นมมื้อนี้แหละ
เฮานอนรับมาได้เงินหมื่นตื่นมาให้ได้เงินแสนให้อยู่ดีไม่แห้งแล้วลูกเอ้ย พระเงินพระคำมาให้ก็ดี
สาธุเนาะ โดยโดย ขอให้เพิ่นเนาะอยู่ดีมีแรง
อวยพรเพิ่นแหละ เพิ่นผู้หาเงินเอาพระมาให้นี่ทั้งไทยทั้งอันนั้นพุ่นให้เพิ่นโชคเพิ่นมาให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้ง
โดย โดย
เขาอยู่ดีไม่แห้งเขามันเขาเยินเขาโจกเขามัน
ให้สอบมาหาได้
เออ
เจ้าเป็นนาย
ลูกผู้มาก็ให้ไปก็ให้ตลอดปลอดภัยให้อยู่ดีไม่แห้ง
นอนรับให้ได้เงินพันนอนพันให้ได้เงินหมื่นเด้อ
สาธุเนาะ
นอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือมาได้แก้มนีคูด
โดยโดย
โทษหายมาพานม่านหายมาเบด
โอ้
ตกน้ำไว้ไหลตกไฟบ่หันไหม
เจ้า
มันเขาเยินอยู่ดีไม่แห้ง ชุกชูอยู่หุ่น เขาขาวคุณกอกของหอกคุณกลาง คือแม่ใหญ่นี่แล้ว
สา
คื
เพิ่น
ธุเนาะ
อมันเขายืนคือแม่ใหญ่
คน
โดย
นี่
เก่าเนาะเพิ่นเว้าเป็นเนาะ
โดยอยากอายุมั่นขวัญยืนคือกันแหละเนาะลูกก็ได้โอ้ยจะว่ามามั่นมายืนคักว่ะ
กวางขวาง พระเจ้าอวยพ รช่วยลูกช่วยหลาน
จบแล้วลูก
โดยเมื่อยบ่แม่ตู้เมื่อยบ่ฮะ เมื่อยบ่ เพิ่นก็หัวเนาะ
ลมไหลล่ะ
ยิ้มเพิ่นก็ได้
อืม
โชเอามาหาเขาได
กระเซินเพิ่นสิมีแข้วนี่โอ้ยแฮงย่ำบ่เว้าแล้วนี่
้ เขาเป็นเจ้าเป็นนาย
สาธุเนาะ
เขาใหญ่เขาสูงเขา สูงสู้อยู่หุ่น
เจ้าเจ้าเจ้า
เขาได้กว่าเก่า
สาธุเนาะ
มีหลืบมีฉัน
แม่ตู้ก็ให้มั่นให้ยืนเด้อ
เขาได้หลืบได้ฉัน
เนาะ บ่าวต้าก็ว่า
กวางเขาขวาง
สิผูกแขนให้แม่ตู้เพิ่นอยู่เนาะเพราะว่า
มีเขาตกเขาเตย
อืม
สงกรานต์ปีใหม่ลาวเนาะผูกคอต่อแขนนะหก
มันเขายืน พระเจ้าอวยพ
อัน
รช่วยลูกช่วยหลาน
รดน้ำเนาะรดน้ำอันแบบ
ให้มันยืน
ทรงพระว่าแล้วก็ทรงพระแล้วก็ทรงคนเฒ่าคนแก่นะทรงพ่อทรงแม่นะบ่าวต้าโดยบ่าวต้าก็คิดว่าจะผูก
เพิ่นนั่นน่ะ อัน
มันเขายืน
แขนเพิ่
อยู่
คือแม่
นอยู่
ไทบ้านน่ะเพิ่นก็มาอยู่ไทบ้านเพิ่น
นี่แล้ว
โดย
มาเพิ่นเอาน้ำอบน้ำหอมมาแล้วก็เพิ่นโฮด
โอ้ฮดนี่ได้อยู่เนาะ
ขอบบุญขอบคุณแล้วบ่ได้บ่ได้คู่
นะแต่แบบผูกแขนนี่แบบบ่ได้ผูกเนาะโอ
แม่น บ่มีแต่เขามาโฮดแล้วเขาก็ยื่นเงินยื่นคำให้เพิ่นใส่ตีนใส่มือก็ขอ
้โดย
พรนะเพิ่นแล้วเพิ่นก็อวยพรให้ลูกเอ้ย
เจ้า เจ้าเจ้าก็โอเคแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าแม่เพิ่นว่าแบบบ่เคยผูกแขนแล้วก็
ไก่เขาก็มา
แม่เพิ่นว่าบ่ผูกก็อย่าเนาะ
แม่
ก็มีแต่ว่าเอาเงินเนาะให้แม่ตู้เฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
อืม
พอได้ติดตนติดโตซื้อคำหมากคำพูเคี้ยวต่อไปเด้อ
เจ้า
แนวใดแบบว่ามันแซ่บๆเนาะแนวใด อยากซื้อกินโลดแม่ตู้เอ้ยเฒ่าแล้วเนาะ
เจ้า
อืม
จังได้เงินลูกเอาให้มื้อนั้นเบิดแล้วบ่ ฮะ
ยังอยู่เพิ่นก็
ยังอยู่
ยังซื้อข้าวได้50เขาก็โล8,000น่ะลูกหลาน
โดยบัดนี้ก็คือสิได้กินหลายมื้อดอกข้าวเนาะตอนนี้ก็
แล้วก็ไปซื้อสบู่ให้เพิ่นก้อน
ทงหนึงเนาะ
หลาย
หนึ่ง
ข้าวเจ้านี่ก็ได้กินดนดอกบัดเบาจิตเอามาอีกมื้อนี้เนาะเป็นนมเป็นไข่โอ
ซื้อ้ขี้บูแล
ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย้
วซื้อยากินแล้ววานนี้นะ
เจ้าเจ้าเจ้า ก็เอาจันเดียวลูกสิเอาให้ไปซื้อยาเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าถ้าสิซื้อมาให้ก็ย่านมันบ่ถูกบ่แม่นบัดกินบัดน้อยๆสิพิษตื่มอีกซะแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ให้ผู้กินนี่แหละเนาะไปซื้อเองว่ายี่ห้อใดรุ่นใด แม่ใหญ่อะ
จับ
เอิบ
อวยพรอวยพร
ขอบใจเด้อพระเจ้าอวยพรเขาอยู่ดีไม่แห้ง
อืม
สอบมาหาได้เด้อเขากวางเขากวาง กินอยู่บกจกมีเขาลงเด้อเป็นเจ้าเป็นนายเขามีฉันมีเหลือมพ้นสูงสูง
สาธุเนาะ
มีเขาตกเขาเตย เขามันเขาเนื้ออยู่ดีไม่แห้งพระเจ้าอวยพรเด้
โดยป้า
อลูกหลานเลย
ตู้เนาะแม่ตู้เพิ่นให้พรดุให้พรดีขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จะได้สมพรช่วยลูกช่วยหลาน
เว้า
กะจังได้ผู้นี่สิได้กินจักมื้อซำนี่ฮะ
อืม
เนาะสิได้กินจักมื้อพิเศษ
หลายมือ หลายมือเติบอยู่
นี่
อืม
พูน แบบ เอาโตเป็นแบบที่ว่าเขาพันมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
จักคูณจักใส่
จังบ่ได้ไปพันไปหาพันหาหยัง ปลานิ่นนี่ชุกเลยเด้อนี่เด้อ
พระเจ้าอวยพรคือกัน
ปลานิ่นนี่ชุกแล้วมีแต่โอ้ยเปิดเข้ามาก็ใส่แล้วแหละเนาะ
บ่ตกบ่ให้ต่ำเด้อ
แซ่บแล้วแหละบาดนี้
อืม
โดยก็โอเคแล้วจ้าแม่ตู้เอ้ยขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ตู้ก็เด้อ
เขาเป็นมีฉันมีลืม เป็นเจ้าเป็นนาย
โดยให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่ก็เด้ออยู่ดีมีแฮง
โดยอยู่ดีมีแฮงลูก
ว่าเก่า
เนาะทั้งแม่ตู้ทั้งแม่ยายแล้วบ่ต้าก็จักสิเอิ้นจังใดเพิ่นผู้นี้ก็เฒ่าแล้วนะ
เอ้ย เอิ้นแม่ก็ได้ลูกเอ้ยเอิ้นแม่แหละ
เนาะแม่ ก็ให้อยู่ดีมีแฮงส่วนแม่ยายเพิ่นนี่ก็ให้อยู่ดีมีแฮงให้มั่นให้ยืนเด้อถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาก็สิมาเยี่ยมมาคอยอีกเทื่อนึงเด้อ
แม่น่ะเอิ้นแม่ โดย
เจ้า
โดยโดย
โดยอยู่ดีมีแฮงสาธุเนาะเจ้าสบายด
สาธสบายดี
ี โดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวต้าก็ได้เข้าไปหาแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ซื้อข้าวสารแน่มาฝากเพิ่นมื้อนี้แล้วก็ปลาเผาแน่เนาะปลานิ่นเผาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็กระซ่าขาวหมากแน่นอนคนเฒ่าเพิ่นมักเลยเนาะแล้วก็เสื้อหมากกะแรงแล้วก็เป็นนมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแรกๆบ่าวต้าก็คิดว่าสิแบบ ผูกแขนให้เพิ่นอยู่เนาะปีใหม่ลาวสงกรานต์พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าแบบ ทางแม่เพิ่นแบบเพิ่นบ่เคยผูกนะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นถือศาสนาหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่เป็นหยังเนาะก็มีแต่ว่าขอให้เนาะแม่ตู้แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนเด้อเนาะเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้เนาะก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะ ครูปู่หลายๆเนาะที่ว่าส่งเงินมาให้เนาะช่วยเหลือแม่ตู้แม่ใหญ่เฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วยเหลือกันคนละเล็กละน้อยเนาะช่วยเหลือเบื้องต้นไปก็ขอให้เนาะครูปู่เนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวย หุ่งเฮืองเนาะเจริญขึ้นไปเมื่อหน้าเด้อเนาะขอให้ได้เลื่อน ขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งไวๆเนาะสาธุพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวต้าเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิได้ขอจบคลิปแล้วเนาะก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดี